เรื่อง รูปปั้นรูปหล่อเนี่ยจริงๆแล้วพุทธเจ้าก็ไม่ได้บัญญัติ แต่ถามว่า จำเป็นไหมจะต้องไปทำลายไม่จำเป็นเพราะเหตุว่าอะไร เพราะบุคคลผู้มีจิตแสวงหาที่พึ่งนั้นเป็นสัมมาทิฏฐิเบื้องต้น เป็นคนดีเบื้องต้น เขาไม่ใช่คนเลวคนที่ยังกราบไหว้บูชาดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ภูเขาแม่น้ำลำธารอะไรไม่ใช่คนเลว เป็นคนดีเบื้องต้นซึ่งสัมมาทิฏฐิเบื้องปลายก็ต้องอาศัยสัมมาทิฏฐิเบื้องต้นนี่แหละเป็นตัวพาเข้าไปสู่สัมมาทิฏฐิเบื้องปลาย ดังนั้นไม่จำเป็นต้องไปทำลายอะไร นะ <coughs> ถึงแม้ผู้เจ้าไม่ได้บัญญัตินะแต่เราก็ไม่ไปยุ่งอะไร แต่จะให้เราไปสร้างไปทำอะไรไหมเราก็ไม่ทำ เพราะสิ่งที่เป็นตัวแทนพระตถาคตคือธรรมะ พระองค์ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ความคิดอาจมีแก่พวกเธออย่างนี้ว่าพวกเรามีพระศาสดาล่วงลับไปแล้วศาสดาของพวกเราไม่มีอานนท์เธออย่าคิดอย่างนั้นธรรมก็ดีวินัยก็ดีที่เราแสดงไว้ดีแล้วจักเป็นศาสดาของพวกเธอทั้งหลายต่อไปโดยการล่วงไปแห่งเรา นี่แหละเนื้อธรรมะนี่แหละโยมนะ ตัวเนื้อธรรมะหนังสือพุทธวจนะนี่ นะนี่คือ เนื้อแท้ คือศาสดาของพวกเราที่เราต้องปกปักรักษา นะรัชกาลที่5จึงพูดคำหนึ่งว่าช่วยกันถนอมรักษาพระพุทธวจนะเอาไว้ นะ ท่านจึงสละพระราชทรัพย์ของพระองค์เองเนี่ย 2,000 ชั่ง นะทำบาลีสยามรัฐนี้แจกจ่ายไป260กว่าแห่งทั่วโลก นะและทั่วประเทศทุกวัดวาอาราม นี่เป็นบารมีของร.5ที่ทำให้ บ้านเมืองมัน เจริญขึ้นมารอดพ้นได้จากพยันตรายต่างๆนะ เพราะว่าบารมีในการขับเคลื่อนคำพระตถาคต นะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่สำคัญ นะ